สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันในอีเวนต์ใหม่นะครับซึ่งเป็นอีเวนต์ที่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรอคอยนะครับสำหรับจี้เครื่องรางที่ เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟไทยเนาะนะครับจริงๆเซิร์ฟเกาหลีเขาเข้าไปนานแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่าครับคือจี้ตัวเนี้ยมันเป็นจี้ที่เอาไว้เล่นกับไนกี้เว้ย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่า เกมเศรษฐีทาง จี เอ็ม เขาจะทำเป็นอีเวนต์กลับมาเป็น วันอังคารแล้วก็วันศุกร์เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าอีเวนต์นี้มันหมดวันอังคารที่แปดเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้ามันหมดวันอังคารที่แปดแบบนี้นะครับแสดงว่าอีเวนต์หน้าจะต้องเป็นอีเวนต์จี้นะครับอาจจะเป็นจี้เลหลังหรือไม่อาจจะเป็นจี้ dark อย่างเงี้ยนะครับ แล้ววันศุกร์ก็อาจจะเป็นการ์ดตัวละครเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้แบบ เหมือนอ่า คาดเดาแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอีเวนต์มันหมดวันอ่ามันหมดวันวันอังคารไงนะครับ อ่ามันหมดวันอังคารแล้วก็เริ่มอีเวนต์วันอังคารถ้าสมมุติว่ามันเริ่มอีเวนต์วันพุธมันก็จะเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม โอเคครับ ก็ สำหรับผมนะผมสนใจนะครับผมผมก็ยังสนใจชิ้นนี้อยู่นะครับ คือ จี้ชิ้นนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดลูกบาศก์ก่อนแล้วกันนะครับคือจี้ชิ้นนี้นะครับมันสำคัญยังไงเนาะ หลายหลายคนนะครับคือผมเห็นแบบเข้าไปดูในกลุ่มนะครับในกลุ่ม LINE เกมเศรษฐีนะครับก็บางคนก็บอกว่า เป็นจี้ที่ ตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วจี้ชิ้นนี้มันเป็นจี้ที่โหดเลยนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นจี้ที่ติดเมตานะ อ่ามันเป็นจี้ที่ดีจี้หนึ่งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในอีเวนต์กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเข้ามาเนาะนอกจากจี้เครื่องรางแล้วนะครับอีเวนต์นี้ก็มีการ์ดตัวละครเข้ามาด้วยนะครับ คือเข้ามาสอง สองใบเลยนะเพื่อนๆเป็นการ์ดใหม่ทั้งสองใบเลยนะครับแล้วก็ไม่มีเลหลังนะเวนต์นี้นะครับ ก็เป็นการ์ดตัวละครฝาแฝด ใหม่นะครับใน LINE เกมเศรษฐีเนาะ เขาบอกว่าเป็นการ์ดตัวละครสุดแกร่งนะครับก็ไม่รู้ว่าแกร่งจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันนะครับ น้องมีชื่อว่า อีโว แฝดซาร่าแล้วก็ อีโว แฝดเอมม่านะครับ แล้วก็อีเวนต์ Early Bird นะครับถ้าปิดอีเวนต์ก็น่าจะรับเพชรคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะรับเพชรคืนหนึ่ง อ่า หนึ่งพันเพชรนะครับแล้วก็ถ้าปิดทั้งสองตัวนะครับ ก็จะได้อัญมณีควบคุมลูกเต๋าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ๋อแล้วเขาก็แจกการ์ด เอส นะครับการ์ด เอส ดอกทานตะวันด้วยนะผมไม่รู้ว่า แจกทุกวันหรือว่า ให้เฉพาะอีเวนต์นะครับให้เฉพาะใบเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ก็วิธีการตามหานะครับ ก็เป็นแพ็คสองร้อยนะสำหรับผมผมว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับเพื่อนๆคือแบบแพ็คสองร้อยมันควรที่จะเป็นแพ็คสำหรับตัวละครที่โหดๆอ่ะเออ แต่นี่ก็ถามว่ามันโหดไหมน้องก็ดูจากความสามารถก็เป็นความสามารถเก่าทั้งสองตัวละครเลยนะครับ แค่เอามายำยำแล้วก็ใส่เป็น อ่าเป็นการ์ดใบใหม่นะครับ จริงๆแล้วมันคือความสามารถเก่าทั้งหมดเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถแต่ละตัวกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเนาะอ่ะเริ่มที่ น้องแฝดซาร่ากันบ้างนะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย เพิ่ม ห้า เท่าของค่า ก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับ ก็เหมือนกับ เกต้านะครับ แล้วก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในพื้นที่อื่น หรือพื้นที่ของฉันนะครับ หรือพื้นที่ของทีมเออ แล้วก็พื้นที่ว่าง ก็คือเมื่อเราสร้างแลนด์มาร์คโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มอีกนะครับอืมเหมือนสายวิกเลยนะเนี่ย แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม ไอ้สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม อ๋อ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มอัตโนมัติ น่าจะเป็นอ่า skill ติดตัวของพิวปะ ที่เป็นคอร์สของพิวแล้วก็ ที่เป็นอ่า buff ของตัวดีดี้อ่ะเพื่อนๆอืมน่าจะตัวนั้นนะครับ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าอีตัวโดนก๊อปปี้อ่ะสร้างแลนด์มาร์กมันสามารถยกเลิกได้หรือเปล่านะ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับ ก็ อ่า super dimension ปะอืม ไม่แสดงผลเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน ผมลืม skill นี้ไปได้ยังไงนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับเพื่อนๆ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายสองครั้งแล้ว อ๋อ มีนิรเทศด้วยนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ ส่วน skill ที่สองก็เพิ่ม โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง ทั้งหมดภายในแถวนะครับ เพื่อนๆฟังดีๆนะครับ ดึงฝ่ายตรงข้าม ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าหลังนะ ดึงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับ ก็คือ เฉพาะในแถวนะครับ ไม่ได้สี่ช่องหน้าหลังนะ ผมว่าถ้าเป็นสี่ช่องหน้าหลังจะดีกว่านะเพื่อนๆ โอเคนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้ก็ออกไปทางสายวิกนิดนึงนะครับนะ อ่าล้มก็ได้วิกก็ดีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ตัวแรกนะครับซาร่าเนาะเดี๋ยวเราไปดู แฝดเอมม่ากันบ้างนะครับ ว่ามีความสามารถอะไรนะครับ เอมม่าก็จะเมื่อตก อ๋อโอเค มีแปลนในตัวนะครับ เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ที่ตำแหน่งที่ยืนนะครับ ไม่แสดงผลบวกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อฝ่าย ตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบ นะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายลูกเต๋าสอง turn นะครับ ก็มีทำลายเต๋านะครับ ตัวนี้ก็ก็ดีนะ มีเอฟเฟกต์ผลกระทบด้วยนะเพื่อน อ่า skill ที่สองนะครับ เมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างร่างเงา เมื่อตกร่างเงาของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับ อ่า เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังร่างเงาแบบสุ่มทันที เมื่อตกแลนอ๋อ เมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้าม โอ้เพื่อนๆผมพูดผิดพูดถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ เบอร์นะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะ คือตั้งแต่มีอีเวนต์แบบ เจ็ดวัน เจ็ดวันเนี่ยผมไม่ได้ทำคอนเทนต์คลิปเลยนะครับ ผมทำแค่เอ่อรีวิวอีเวนต์ อีเวนต์ อีเวนต์อย่างเดียวก็คือระยะห่างก็ประมาณ เจ็ดวัน เจ็ดวัน เจ็ดวันเลยนะเพื่อนๆนะ ก็เลยแบบพูดผิดพูดถูกนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ อ่ะสำหรับผมนะครับ ผู้เล่นใหม่แนะนำยังไงละกัน สำหรับผมนะครับ ผู้เล่นใหม่ถ้าไม่มีตัวเล่นจริงๆนะครับ ไม่มีตัวเล่นอย่างเช่นการ์ดเบต้านะครับ เช่นเกรตา คิมุน อ่าวินเทอร์ ซัมเมอร์ อะไรอีกนะ อ่าแจวอน พริ้ว ไกอา รวมไปถึงยอมลานะครับ ถ้าไม่มีการ์ดพวกนี้ ก็สามารถทำไปเล่นได้นะครับ แต่ถ้ารอได้อีเวนต์นี้ก็ผ่านแล้วกันตัวละครนะครับ ผ่านไปเลยเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะเพื่อนๆอย่างตัวเนี่ยอย่างตัวเอมม่าเนี่ย skill เหมือนกับเอานาเอานาเดียมารีเมคเลยอะเหมือนนาเดียเลยเหมือนพวกตระกูลเงาทั้งหลายอะเออนะครับ ส่วนตัวนี้ความสามารถมันก็ไม่ได้ว้าวอะคือความสามารถเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ สร้างแลนด์มาร์กก็ก็เคยมีแล้วนะครับ ดูด รวมไปถึงส่งไปยังเกาะร้างในประเทศก็สามารถใส่จี้ได้นะ เอฟเฟกต์ผลกระทบก็มีจี้นะครับ ดูดจริงๆจี้ดูดทุกวันนี้แบบดีกว่านี้เยอะแยะก็มีนะเพื่อน เพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้อีเวนต์การ์ดข้ามแล้วกันนะ ถ้าจะทำนะไปทำจี้ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตามหานะครับ วิธีการตามหาเราต้องเนี่ยตามหาการ์ด A บวก ดอกทานตะวันโกรธนะครับ ดอกทานตะวันยิ้ม ดอกทานตะวันงอนด้วยนะ แล้วก็ดอกทานตะวันร้องไห้นะครับ อย่างละสองใบทั้งหมดห้าใบ เอ้ย ทั้งหมดสิบใบเพื่อที่จะนำมาแลกเป็นการ์ด S นะอ่ะเขาแจกมาฟรีใบหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าต้องหาแค่อ่ะอย่างละสี่นะครับ โอเค ไม่ใช่อย่างละสี่ อย่างละแปด เออ ผิดอีกแล้วนะครับ ก็นี่แหละนะครับ ตามหาการ์ด S ทั้งหมดห้านะครับ แล้วก็ มี S สวนดอกทานตะวันด้วยนะครับ สามชิ้นนะ โห เป็นอีเวนท์ที่ยากนะเพื่อนๆ จริงๆการ์ดมันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น ก็ไม่ควรยากขนาดนี้ปะนะครับ แล้วยิ่งเป็นแพ็คสองร้อยนะ ก็ ข้ามได้ข้ามนะครับ แนะนำเลยผู้เล่นใหม่ จริงๆผมไม่อยากให้ทำเลยด้วยซ้ำนะครับ เพื่อนก็ไม่รู้ว่า เอา เอาจริงๆอ่ะ เอาการ์ดมาเลหลัง หรือไม่ก็ทำตัวละครย้อมสียังดีกว่านะ <laughs> โอเคเนาะ สิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อยู่ที่จี้นะครับ เป็นจี้ที่แบบว่า เป็นจี้ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ก็คือเลือกทอยหน้าหลังแล้วย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการก็คือวาร์ปนะครับ ก็คือวาร์ปนั่นเองนะเพื่อนๆ แล้วก็มีหลุมดำด้วย เหมือน spoil อ่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเป็นจี้เครื่องรางระดับ tier หนึ่งเลยนะ หลายคนบอกว่ามันเป็นจี้ที่ตลกนะครับ หลายคนบอกว่า อ่า ข้ามได้ข้ามอะไรอย่างนี้เนาะ รอ dark เพื่อนๆหารู้ไหมว่า คือมันมันมีแบบสองเวอร์ชันนะนะครับ มันมีเติมเป็นซูเปอร์นะครับ ซึ่งซูเปอร์เห็นแบบว่าเอาเพชรซื้อได้เนาะ แต่ ที่ไปดูล่าสุดน่าจะโซเอาแล้วนะครับ เพชรก็ประมาณ แปดพันเก้าร้อย ซึ่งมันก็เหมือนเราทำจี้ dark อะ ส่วนมากนะครับ จี้ที่มีซูเปอร์ dark มันค่อนข้างที่จะนานนะกว่าจะมานะเพื่อนๆ หรือไม่ถ้าคนรอ dark ได้อะถ้าสมมุติว่า dark มาซูเปอร์เดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์กันนะครับ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตามหากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปไปดู ความสามารถแล้วกันเนาะ วิธีการตามหานะครับ ก็สุ่มเป็นแพ็คห้าสิบเหมือนปกตินะครับ ก็ตามหาหลุมดำแห่งเกาะลอยฟ้า A บวกนะครับ ทั้งหมดแปดชิ้นนะ แล้วก็ ท้องฟ้าสดใส A นะครับ น่าจะ สาม สี่ สิบสอง สิบสอง ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลกการ์ด S เนาะ เพื่อที่จะเอาไปแลก G ตัวนี้นะครับ ถ้าทำเป็นซูเปอร์มันจะบวกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย แต่ถ้าเวอร์ชัน dark มา มันจะบวกแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าถ้าเวอร์ชัน dark มาจากทอยหน้าหลัง เจ็ดสิบ ใช่ไหม มันก็จะเพิ่มอีก ห้า เป็น เจ็ดสิบห้า แล้วก็หลุมดำอ่ะ ก็จะเพิ่มอีก ห้า เป็น แปดสิบห้า ซึ่งไอ้ ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะมากแล้วอ่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำซูเปอร์เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำ dark เว้ย แล้วเราก็สามารถมีจี้เอาไปใช้ก่อนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า ตัวละครประจำเดือนเนี้ยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะมาอีเวนต์ไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะเดือนนี้แหละนะครับ ตัวไนกี้นะ เขาจะต้องการอ่าจี้ชิ้นนี้เป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเรามีจี้ชิ้นนี้ก่อน เราก็สามารถเล่นได้ก่อนไหม ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาหรือว่าซูเปอร์ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าจะให้ทำก็ ทำเป็นซูเปอร์ดีกว่านะครับ แล้วซูเปอร์มันใช้ตังค์ซื้อเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันดีกว่านะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ ผมอาจจะพูดช้านิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่าอีเวนต์นี้มัน มันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับ แต่ว่าผมใส่รายละเอียดเข้าไปให้แบบผู้เล่นใหม่ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะบางคน เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้จัก ความสามารถของจี้หรือว่าตัวละครนะครับ อาจจะต้องการคำแนะนำเพื่อเป็นการตัดสินใจเนาะ เพราะฉะนั้นต้องอธิบายให้ผู้เล่นใหม่เข้าใจอย่างละเอียดนิดนึงนะครับ ส่วนผู้เล่นเก่าก็สามารถกอคลิปหรือข้ามไปได้เลยก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ที่ร้านค้าเนาะก็จะมีแพ็คมาขายปกติเลยนะครับสำหรับสายเติมนะ อ่าซึ่งการ์ดผมไม่พูดถึงแล้วกันอีเวนต์นี้ก็ปล่อยผ่านนะครับ เพราะว่าการ์ดไม่ได้ว้าวนะครับ อ่าเรามาดูที่จี้กันบ้างนะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ นี่เพื่อนๆ อ้าวยังไม่โซเอาเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นโซเอาเลยนะ ผมเห็นอ่า ในกลุ่มผมอะนะครับเขาแคปมาลงนะครับ บอกว่า แปดพันเก้าร้อย นี่โซเอาไปแล้วนะครับ เพราะว่า เหมือนจำกัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แปดพันเก้าร้อย เนี่ยมันก็เหมือน ซื้อจี้ชิ้นหนึ่งอะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเราปิด เราปิดจี้นี้ประมาณ สี่พัน เนาะ อ่ะ ก็คือเวอร์ชันธรรมดาใช่ไหมอี แปดพันเก้าร้อย เนี่ยก็เหมือนเราซื้อเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ก็เท่านั้นเอง ถ้าใครมีเพชรก็ทำได้ ส่วนถ้าใครไม่มีเพชร ก็เติมได้ ซึ่ง อีเพชร แปดพันเก้าร้อย เนี่ย ถ้าให้เลือกนะครับ ผมว่าเติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทดีกว่านะเพื่อนๆ เพชร แปดพันเก้าร้อย เนี่ย เงินเจ็ดสิบห้า เอ่อ เจ็ด เจ็ด เอ่อ เงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ยซื้อแล้วก็ไม่ได้เพชรถึง แปดพันเก้าร้อย เลยนะ ผมจะบอกให้ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าใครมีงบเหลือๆก็ใช้ตังค์ซื้อเถอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะใช้ตังค์นั่นแหละซื้อนะเพื่อนๆ แต่ว่าตังค์ยังไม่ออก เดี๋ยวเรารอก่อน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากทำเป็นเวอร์ชั่น ซูเปอร์ก็ใครมีเพชรเหลือเพชรเยอะนะครับ เพชรเป็นแสนๆนี้ก็สามารถเอาเพชรซื้อได้นะครับ ถ้าไม่มี อ่า ปัจจัยที่จะต้องซื้อนะครับ อ่า ส่วนรูนก็ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะเพื่อนๆ แต่ก็ลดราคาเยอะอยู่นะนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นแพ็คเกลือนะครับ ใครที่อยากเกลือก็มาสุ่มได้นะเพื่อนๆ อ่า เปอร์เซ็นต์ก็น้อยนิดนึงนะครับ รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังสุ่มประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ มีร้านค้าแห่งแสงเกียรติยศมาด้วย ก็มีออฟเข้ามาขายนะครับ ก็ออฟน่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ล็อกเมืองคูนนะครับ ออกเกาะประมาณนี้นะครับ แต่ล็อกเมืองคูนถ้ามาในราคานี้ก็ น่าจะ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า แหละ อืม ส่วนซูเปอร์นะผมไปดีไปดูมาแล้วนะครับ ของของก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เสียดายเพชรนะ โอเค อ่าแล้วเรามาต่อที่ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นแพ็กเกจแบ่งปันเพื่อนนะครับ ก็กลับมาแล้วก็สามารถเติมได้ ส่วน อี เอ l นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อน มันจะอยู่จนถึงตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย อืม background มาใหม่นะครับ เป็น background อ่าซาฟารีนะครับ ก็อารมณ์แบบสวนสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เฟรมก็มาใหม่ด้วย เหมือนอยู่ที่แบบมาดากัสการ์ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็น่ารักดีนะเพื่อนนะ ผมยังไม่ได้เติมสักเฟรมเลยนะ อืม เนี่ย ข้ามมาตั้งแต่ตอนที่มันมาใหม่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายสะสมก็อย่าพลาดละกันเนาะ อ่ะ เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ผมเห็นแวบๆ น่าสนใจมาก นี่เพื่อนๆ อ่า รูบี้นะครับ หลายคนบอกว่าเอารูบี้ไปซื้ออะไร นี่มันมาแล้วนะครับ สามารถซื้อออฟได้ ซึ่งออฟเยอะมากนะเพื่อนๆนะ ห้าร้อย รูบี้นะครับ ก็ใช้ อ่า ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ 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 ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม ไม่ต้องแบบไปสุ่มนะครับ ก็ดีนะ เออ ก็ให้เลือกเลยว่าจะเอาแบบชิ้น ชิ้นส่วนตัวละครหรือว่าจะมาซื้อเป็นออฟพวกนี้ผมว่าก็ดีนะครับ อืม ส่วนรูบี้ก็ ถ้าจะซื้อรูบี้นะ ถ้าใครที่มีรูบี้อยู่แล้วอ่ะ ก็คุ้มก็ดีนะครับ รูบี้ฟรีนะ แต่ถ้าใครที่จะมาซื้อแล้วไปเติมออฟ ผมว่าเอาตังค์เนี่ย เอาตังค์ที่จะซื้อรูบี้เนี่ย ไปเติมเลย ไปซื้อออฟเลย อันนั้นคุ้มกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้า flash sale กันบ้าง flash sale ก็จะมีแพ็กเกจเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับ ก็คือเหมือนสุ่มอะนะครับ ว่าเราจะได้ หนึ่งพัน เพชร หรือว่าได้จี้ใหม่เลยนะครับ ก็แน่นอนชัวร์ๆนะครับ ได้ หนึ่งพัน เพชรนั่นแหละเพื่อนๆ แลกกับ หกสิบเก้า บาทนะ โอเค ส่วนร้านค้าลึกลับนะครับ ก็จะเป็นแพ็คการ์ดนะครับ รู้สึกเหมือนจะเป็น ห้า แพ็คในราคา หกสิบเก้า บาทนี่แหละนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้สนใจการ์ดในอีเวนต์นี้เลยนะครับ คือต่อให้ราคาแบบการันตี หนึ่งหมื่น ผมก็ยังไม่อยากทำอ่ะเพื่อนๆ เข้าใจใช่ไหมว่ามัน มันเล่นได้ในเฉพาะในช่วงอีเวนต์ที่มี buff นะครับ ส่วนถ้าแบบหมด buff ไปอ่ะ ก็แบบเป็นการ์ดธรรมดาการ์ดหนึ่งอ่ะ ซึ่งถ้าสายสะสมโอเคแหละ ถ้าใครชอบความน่ารักของน้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะครับ ใครชอบความน่ารักของน้องอ่ะ ก็สามารถทำได้ถ้ามีเพชรเยอะนะครับ เนี่ย น้องก็น่ารักนะครับ อืม น้องก็น่ารักอยู่ อันนี้ก็จะออกไปสาย dark หน่อยนะครับ น้องเอมม่านะครับ ส่วนน้องซาร่าก็จะเป็นแบบสายสดใสร่าเริง เป็นแบบ นางฟ้าในทุ่งดอกไม้อะไรอย่างนี้นะครับอืมก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับสายสะสมที่อยากได้เป็นการ์ดแฝดอะไรอย่างเงี้ยอืมก็สามารถ ทำได้นะครับก็ไม่ผิดนะครับไม่ผิด แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะแต่ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะผมบอกว่า ผมผมก็อยากให้ข้ามดีกว่าเพื่อรอการ์ดอีเวนต์หน้าดีกว่าน่าจะดีนะครับการ์ดอีเวนต์หน้า การ์ดอีเวนต์หน้าวันศุกร์ไม่ไม่เป็นการ์ดย้อมสีก็อาจจะเป็นการ์ดที่ดีมาเลยนะครับเนาะใครรอได้ก็อดใจรอนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้ทำจี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งผมก็จะทำจี้นะอีเวนต์นี้นะครับส่วน อ่าน่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับน่าจะลงคลิปเนาะวันนี้ก็มารีวิวอีเวนต์ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูอัตราการสุ่มกันบ้างนะครับว่า อีการ์ดประมาณนี้นะครับอัตราการสุ่มมันมันจะเยอะไหมนะ โอเค อัตราการสุ่มนะครับก็ เอ่อสวนดอกทานตะวันเอสผมก็เยอะอยู่นะ อืม เปอร์เซ็นต์ก็ อ๋อ ก็เยอะก็เยอะครับก็เยอะกว่าการ์ดปกติแหละแต่ว่า มันก็ยังยากเหมือนเดิมแหละเพื่อนๆนะครับก็มีแบบ fix ด้วยนะครับ แบบ fix นี้ก็ มี สูงสุดที่ซินดี้นะครับ ส่วนที่น่าสนใจก็มีซินดี้เอเลนบอสก็ไม่เห็นมีคนเล่นนะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปดู อัตราการสุ่มจี้กันบ้าง จี้ ก็ก็ rate ปกตินะเพื่อนอืม rate ปกตินะครับก็สามารถทำได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับ อ้าวมีลูกเต๋าใหม่ด้วยใช่ปะ อ๋อมีลูกเต๋าใหม่ด้วยเพื่อน นี่ไงเป็นลูกเต๋าหุ่นยนต์เหล็กนะครับ อืม เดี๋ยวผมอ่าค่อยซื้อแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไปซื้อในเครื่อง Android เนาะนะครับเครื่องนั้นก็ตังเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปซื้อในเครื่อง Android แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิว ในคลิป สุ่มแล้วกันนะครับอ่ะเพราะว่าผมเสียดายอ่ะเพื่อนๆเนี่ยมันตั้งห้า ห้าล้านนะครับ ใน ไอ ดี Android อ่ะมันมีตังตั้งแบบเกือบ สามสิบ เอ็ม อ่ะเพื่อนๆอืม ผมก็ค่อนข้างที่จะเทมาเล่นเครื่อง iOS แล้วนะครับเพราะว่ามันลื่นกว่าเครื่อง Android ผมไม่น่าไหวแล้วนะครับ โอเค ผมก็มีเพชรประมาณตอนนี้นะครับประมาณเกือบ สามหมื่น แล้วนะครับเพราะว่าในเครื่องนั้นก็เกือบหมื่นหนึ่งนะครับเพชรนี้เอ่อเครื่องนี้ก็ สองหมื่น ผมคิดว่าถ้าทำจี้ชิ้นนี้ก็ไม่น่าจะเกิน หกพัน เนาะ เราก็สามารถปิดนะคิดว่านะครับ ก็จะเหลือเพชรอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับ ก็สามารถเอาไว้ไปทำจี้เอ่ยการ์ดตัวละครใหม่หรือว่าจี้เครื่องรางใหม่ในอีเวนต์หน้าที่มันดีๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเว้นนี้นะครับ ผมแนะนำผู้เล่นใหม่อย่างนี้นะกันนะครับ ไม่ต้องทำการ์ดนะครับ ตัดการ์ดออกไปเลย ก็คือถ้ามีเพชร หนึ่งหมื่น หรือว่า สองหมื่น เนี่ย ทำจี้แล้วก็เก็บเพชรไว้รอทำการ์ด ยังไงไนกี้ก็เข้าแน่ๆ เดือนนี้นะครับ เก็บเพชรยิ่งเยอะยิ่งดีเพื่อน เก็บเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่านะครับ ใช่ไหมวะ เก็บหวานไม่กินเปรี้ยว <laughs> เก็บเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่านะครับ เพื่อที่จะมีการ์ดตัวละครดีๆเล่น จะได้ไม่แบบว่าทำไมคนอื่นเขามีการ์ดดีๆ หรือว่าสู้การ์ดดีๆไม่ได้นะครับ ปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนะ ถ้าเรายังเอาการ์ดตัวละครที่แบบเป็นอีเวนต์แบบธรรมดาธรรมดามาเล่น ยังไงมันก็แพ้พวกการ์ด meta เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ การ์ดที่ดีก็คือเป็นการ์ดที่ส่วนใหญ่จะมี costume แล้วก็เป็นมีเอฟเฟกต์ที่แบบแปลกๆเอฟเฟกต์พื้นที่ เอฟเฟกต์ที่เราไม่เคยเห็นอ่ะ นั่นคือการ์ดที่ดีเป็นการ์ด top tier นะครับนะ ส่วนจี้ที่มันบอกว่าจี้ top tier ขึ้นแบบเนี้ยนะครับ อ่า จี้ที่มันบอกว่าเป็นจี้ top tier ขึ้นอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจี้ที่ดีนะเพื่อนๆนะ เนี่ย เป็น tier เนี่ย ก็เป็นจี้ที่ดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่า sub อ่า sub แล้วนะครับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่อ่าสนับสนุนแล้วก็ support ช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปสุ่มอ่าจี้ข้างล่างนะครับเพื่อนๆแล้วก็รีวิวลูกเต๋าใหม่ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ